สิดิแดกอยู่ มันจะเออแล้วดูนี่ เขามันติดแขวค่ะน้อง หลังภาพเบื้องหลัง สวัสดีค่ะ Wasana's Channel นะคะ สวัสดียามเย็นจากอิตาลีค่ะ นี่คือน้องเอค่ะ วันนี้จะมาพามากินซูชิค่ะทำเองค่ะซูชิเพื่อสุขภาพค่ะ ดูนะคะ จานนี้จะไม่มีข้าวเลยค่ะ แถวนี้จะเป็นอะโวคาโดค่ะ แถวนี้จะเป็นมะเขือเทศค่ะ แถวนี้ จะเป็นแครอทค่ะ แถวนี้เป็นส้ม แถวนี้ก็เป็นมะเขือเทศอีกค่ะ เพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของสดค่ะถาดนี้จะสดหมดนะคะ อันนี้จะสุกค่ะ ดูนะคะ หน้าตาก็ไม่ค่อยสวยค่ะ <laughs> สู้ๆค่ะ ไปกินข้างนอกก็ กลัวโควิดเหมือนเดิมแล้วค่ะ ต้องกินที่ในบ้านอีก นี่มีแซลมอนอีก มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันค่ะ ลุยแล้วนะบัดนี้ ดื่มนะคะจริงๆ
หิวน้ำ
หยุด กิน ลุย ก่อนอื่นจะเอาไอ้ที่มะเขือเทศดีกว่า ลูกสาวไม่ชอบมะเขือเทศ เอามะเขือเทศให้ลูกก่อนดีกว่า
เหมือน แบ่งฝั่ง
เอามะเขือเทศให้ดีกว่า
โอ้ย ชลลี่มาเด้อ
อันนี้ส้มเขียวหวานนะคะ ดูข้างล่างจะเป็นส้มเขียวหวานค่ะ เอาน้ำจิ้มราดจังซี่นะคะ มากน้ำจิ้มไหนก็ใส่เข้าไปค่ะ
อ๋ออันนี้เทริยากิหวานหวาน
มังสีร่องมาดูบานนี้เอามือเลยเนาะมันนี้เนาะ โอ้อันนี้ยังบ่ได้ใส่หยังอยู่ น้ำลายมาแล้ว
น้ำลายไหลแล้วจ้า
น้ำลายไหลแล้วจ้ามาเด้อมาเด้อ มาแล้ว มีหน้าห้วยน้ำเนาะค่ะครับ
อืม ไม่มีตะเกียบเลยบ้านเรา
เพื่อน มาแล้วค่ะมากินนำกันแล้วค่ะเด้อ ต่อไปเอาอะโวคาโดเนาะ
คำใหญ่ๆ
ต่อมา นี่อะโวคาโดค่ะดู
อืม
อะโวคาโด อะโวคาโดกับน้ำจิ้มนี่ดีไหม
อร่อยมากเลยแม่
เพิ่มมาก่อน อันนี้ข้าวไปข้างนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ครั้งแรกกับผลงาน
เดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วแม่ไม่ชอบเยอะ
นี่เชื่อเอ ต้องผสมอร่อย
อันนี้ราดซอส
ไม่เค็มมากไม่หวานมาก
ญี่ปุ่น <laughs>
อร่อยมาก จานนี้ให้เต็ม10 มะเขือเทศเมื่อกี้ ไม่ให้คะแนน
ข่าวมันติดแถว ต่อไปมะเขือเทศนะคะ เอาวาซาบิใส่หน่อยเนาะ
ส้มเมื่อกี้อร่อยมากเลยแม่
โอ้ยออกดัง กินดีๆไปเอาไหนอีกลูกแครอทเนาะแครอทยังไม่ได้กินเลยเนาะ ให้ดูแครอทหน่อยนะคะนี่แครอทค่ะกับแซลมอนค่ะแครอทแซลมอนจะไม่อ้วนค่ะกินอย่างนี้ เอาให้ลูกสั่งนะ ผักนะกินเข้าไปเยอะๆแซลมอนแล้วก็ทูน่าอันนี้จะทูน่าค่ะ ทูน่าสดค่ะ
วาซาบิ
วาซาบิยานิดเดียว นี่นะคะ ดูนะ ทำกินก็ได้ที่บ้าน
วาซาบิ
ใครสนใจไอเดียก็ ลองดูนะคะ มาเด้อเพื่อนๆเด้อทุกคน
แม่วาซาบิแรงแรง ใส่นิดเดียวนะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ยังไม่แรงสู้แครอทก็อร่อยเนาะ ต้นๆ มีกุ้งมีอะโวคาโดมีถั่วมีแครอท ต้องราดอันนี้เหรอ ก็ราดเนาะ นี่นะคะราดเข้าไปตรงนี้ นะดู
คิดถึงชลลี่
อิตาลีฝนตกค่ะมื้อนี้ ไปซื้อปลามื้อเช้าเนี่ยอากาศเย็นๆ รักนะ อ่ะ
แม่มากกว่า
กินได้เนาะ อะโวคาโดอยู่ข้างล่างดูสิคะ เอาไปเทื่อละชิ้น
กิน กินซอสอยู่คนเดียวจะหมดแล้ว
พอมันถอยเยอะ
แม่เอาข้าวไหม
จับกินข้าวเปรี้ยวๆ
คำเริ่ม
อันนี้แซลมอนต้องเอา
อืม
เผ็ดๆไว้จังมวน วาซาบิใส่เยอะไม่ได้นะ
กินวาซาบิเยอะ
สู้นี่ไม่ได้
ๆจะได้มวนบ่
อ่ะกุ้งนะนี่มะเขือเทศอยู่ข้างล่างกับสาหร่าย อันนี้อะโวคาโดชิงชิง กินใช้หลายๆก่อน
อืม วาซาบิ อืม อ๋อ
ไม่มีอ้วนค่ะเพื่อนๆทำกินได้ค่ะ กุ้งสดปลาสดวิตามินทั้งนั้นค่ะ ถ้ากินเองที่บ้านก็ ยากแน่แต่ว่ามันได้กินของสด เอ้าเป็นยังไงลูกเผ็ด
อ๋อ
นี่ส้มนี่
วาซาบิขึ้นสมองขึ้นจมูกสู้ สนุกดีนะแม่ วาซาบิเมื่อกี้นะ
อะไรนะ กินซูชิใช้มือแล้วค่ะมื้อนี้
ใส่มือละอืม อืม
เอาปลาใส่อีกบ่ลูก
ชิ้นใหญ่มากค่ะ โอ้
ครับ
อืม
มีผักเน่าใส่
อืม
สู้
อืม อิ่มแล้วแม่
เอามะเขือเทศอีกชิ้นหนึ่ง มาขนาดมะเขือเทศอิตาลีนะคะหน่วยบักไงบ่มีใน อืม อืม
อืม
มีข้าวอีกชิ้นหนึ่งนี้จะรอดไหมเนี่ยข้าวอยู่ข้างนอกค่ะหอมงามากๆคั่วงาใส่เนาะนี่บอกหวานหวาน อันไหนหวาน
อันนี้หวาน อันนี้เค็ม
มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆเอ้ย นอนเบิดละติ อร่อยพอดีแล้วข้าว ไม่หวานมาก โป๊ะเข้าไปอีกนะเดี๋ยวสิแถมมาอีกนะ
พอแล้ว
อ๋อ
ส้มอร่อย
ฮะ
อืม อืม เอามา ชินชิน อืม อืม ข้าวติดมือ
ยั่วๆแซ่บ
อันนี้
เอาเข้าไป โอ้เอาเข้า ยกแรงขึ้น น้ำจิ้มซีฟู้ดขายดี ขายดีกว่าอย่างอื่น เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วเดือนหน้าก็สิอากาศเย็นแล้วเนาะลูกสาวก็สิเมื่อแล้วไปมหาลัย ว่าลูกสาวอยู่นี่ก็ จัดหนักจังหน่อยอ้วนย้อนลูกสาวนะว่ามันพาลูกสาวอ้วนบ่หรืออ้วนย้อนลูกสาว
อืม
มาเด้อมากินนำกันผู้ใดก็ได้
ซาซิมิ
เดี๋ยวสิกินเบิดกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย
อันนี้ซาซิมิ
กินเข้าไป
อืม อืม
มันจะเราดูนี่
อิ่มขนาดบ่
อิ่มหลาย ขอบคุณหลายๆเลยค่ะที่ติดตาม ถ้าสนใจ เอาไปเป็นตัวอย่างก็ลองทำดูเด้อ เอาหยังใส่ก็ได้ค่ะข้างล่าง บ่แม่นบ่จำเป็นที่ต้องเอาแต่ข้าวเฮ็ดซูชิมีผลไม้มีหยังใส่ได้เบิดแตงซื้อแตงกับหมักนัดมาลืม ใส่มะเขือเทศส้มเขียวหวานแครอทอะโวคาโดลืม เฮ็ดแล้วโอ้ยลืมแตงกับสับปะรดที่คำ เฒ่าแล้วคือว่าล่ะมันก็ขี้ลืมแล้วค่ะเนาะฮอดคิดถึงคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพุ่นละเนาะมา เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะมักก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อเทื่อมีคลิปใหม่ๆสิมาลงให้เบิ่งอีก คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเด้อ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ นอนหลับ พักผ่อนหลายๆ ดื่มน้ำเยอะๆ จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ